สิ้นกิเลสได้เป็นไปบ่ได้ดอกโลกน่ะถ้าว่างลมบ่ได้ถ้าลมเป็นเราเราเป็นลมอยู่ก็แสดงว่าพวกเธอยังไม่สิ้นกิเลส
อืม
มันต้องว่างภาระดินน้ำไฟลมธาตุทั้งสี่คุณต้องว่างภาระ คุณต้องว่างเบิดบาไม่ใช่เหล้าดินก็ไม่ใช่เหล้าลมก็ไม่ใช่เหล้า ไฟก็ไม่ใช่เหล้าน้ำก็ไม่ใช่เหล้าคุณจึงที่สามารถ ตรัสรู้ขึ้นมาได้ เป็นไปบ่ได้ลูก กำหนดลมหายใจเข้าออกเพื่อให้มีปัญญา ลมที่เข้าไปถ้าเข้าไปแล้วไม่ออกมาก็คือตายปัญญาเริ่มเกิด นั่นน่ะถ้าลมยังไม่เข้าไปก็คือตายเข้าไปแล้วไม่ออกมาก็คือตาย อะไรแล้วเป็นของเราลมมันก็ไม่เที่ยงบางทีเข้าไปแล้วมันไม่ออกมาบางทีออกมาแล้วไม่เข้าไปก็แสดงว่าลมไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าก็เลยว่างลมเลยเลย นั่นแหละเพิ่นว่างภาระตัวอย่างเพิ่นจะตรัสรู้ขึ้นมาได้ผู้ใดสิทราบได้ล่ะเพราะวิสัยพุทธเจ้า แม้หลวงปู่บอกกับหลวงปู่กับเพียงพิจารณาไตรตรองเบิ่ง เฮาก็บ่ทราบได้เพราะเป็นวิสัยของเพิ่น นั่นแหละบาดนี้เวลามาเขียนในตำราปั๊บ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 จึงเขียนขึ้น ด้วยคาดคะเนบอกว่าเป็นที่อย่างที่เพราะว่าวิสัยของพุทธเจ้านั้นเฮาเข้าไปประมาณบ่ได้ว่าจังได รู้ต้องเข้าใจที่เป็นเพียงการเขียนบอกว่านี่พุทธศาสนาสอนที่ที่คือ อย่าลืมว่าวิสัยของพระพุทธเจ้า ลูกถามดิเป็นเรื่องอจินไตย ห้ามไปห้ามไปคาดคะเน คือห้ามห้ามไปคิดว่าพระเจ้าที่เฮ็ดจังซั่นจังซี่
อืม
เพิ่นต้องอยู่จังซั่นที่เพิ่นที่คิดจังซั่นที่ที่คือห้ามเด็ดขาด
อืม
นั่นน่ะ ห้าม นี่วิสัยของพระพุทธเจ้านี่คือเฮานี่บ่สามารถที่เข้าไปก้าวก่ายได้เลยถึงที่มาเขียนในพุทธประวัติก็ตามนั่นเป็นเพียงอุปมาอุปไมย เมื่ออุปมาอุปไมยเกิดขึ้นปั๊บให้เรามาเรียนรู้ว่าพระพุทธเจ้ากำหนดร่มจึงเป็นพระพระอริยบุคคลที่เออจึงตรัสรู้โพธิญาณขึ้นมาเห็นบ่ล่ะเฮาก็ลองเบิ่ง แต่เพิ่นเป็นพระพุทธเจ้าเด้เฮาเป็นเพียงสงฆ์สาวกหรือเป็นอริยสาวกหรือเป็นพุทธมามกะที่เป็นลูกหลานหรือเป็นผู้ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าแม่นบ่ล่ะสงฆ์สาวกเพิ่นเป็นในสมัยนั้น เพิ่นก็บ่ได้กำหนดลมทุกคน แม่นบ่ล่ะนั่นเพิ่นเฮ็ดจังไดเฮาก็บ่สามารถจะรู้ได้เพราะเป็นเรื่องอจินไตยอีกทีน่ะ วิสัยของพระอรหันต์นี่เป็นวิสัยของเฮาเข้าไปเข้ากายบ่ได้ลูก
อืม
เฮาสิว่าเพิ่นจังซั่นเพิ่นจังซี่บ่ได้ คือต้องเข้าใจจังซี่มันเป็นเรื่องอจินไตยจิตอรหันต์เป็นเรื่องอจินไตยห้ามไปยุ่ง
อืม
นั่นน่ะลูกนี่แล้วที่บอกว่าตั้งนี้มันจังถือจังซั่นมันจังถืออันนั้นเป็นตำราเขียนมาซื่อๆมันเป็นสันทิฏฐิโกในการรู้เห็นเองตัวนั้นบาดนี้เฮาสิไปเว้าบ่ได้เพราะตัวนั้นมันไม่มองเว้าตัวที่มันรู้มันเห็นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือต้องเข้าใจจังซี่เด้ นั่นในการแต่ละบทแต่ละบาทแต่ละคำสอนที่ออกมานี่มันเป็น เพียงสมมุติฐานที่เฮาสร้าง แม้แปดหมื่นสี่พันกันนี่ของพระพุทธเจ้าที่บัญญัติไว้ในพระไตรปิฎกก็คือเป็นสมมุติซื่อๆให้เฮาไปเรียนสมมุติตัวนี้มาบัดลองมาปฏิบัติลองเบิ่งเฮาจังสิเห็นของที่เป็นสมมุติที่เรียนและของที่เดินตามสมมุติแล้วที่สิ้นสมมุติเป็นแนวใด
อืม
คุณนี่ลูกมันจังแม่น